สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่อง design by หน่อยนะคะโดยพี่หน่อยก็จะมาสาธิตการวาดหุ่นแฟชั่นนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน สำหรับในการวาดนะคะก็จะวาดที่กระดาษ A4 นะคะในการแบ่งสัดส่วนนั้นนะคะ ก็ จะแบ่งเส้นถ้าคนไหนยังไม่ชำนาญนะคะ ก็ให้เราใช้ไม้บรรทัดในการแบ่งนะคะ แต่ดิฉันก็จะ กะขนาดนะคะโดยหลักการคร่าวๆนะคะ เพื่อนๆก็คือ ในส่วนของหัวกระดาษตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ในส่วนของหัวกระดาษเนี่ยเราจะเว้นลงมาสักประมาณ เกินครึ่งนิ้วมานิดนึง นะคะ ส่วนนี้เพราะว่าเราจะทำในส่วนที่เป็นทรงผม เลยขึ้นไปนะคะ แล้วก็แต่ละส่วนนี้จะห่างอยู่ที่ประมาณ1 นิ้ว อาจจะไม่เป๊ะเกือบ1 นิ้วนะคะ เราก็กะไปเลยเส้นที่1ขีดที่1ขีดที่2ขีดที่3 4 5 6 7 8 9 10จะได้ทั้งหมดอยู่10ช่องนะคะนับดูนะคะถ้าไม่พอเราก็ค่อยเพิ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ก็ถ้าเรายังไม่คล่องก็เขียนหมายเลขไว้นะคะ ขอเขียนหมายเลขไว้เพื่อจะได้อธิบายได้ง่ายนะคะ1ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ช่องที่6ช่องที่7ช่องที่8ช่องที่9แล้วก็ช่องที่10ช่องที่10เนี้ยจะเป็นในส่วนของปลายเท้านะคะแต่สัดส่วนจริงๆก็จะอยู่ถึงตรงส้นเท้าก็คือ9ส่วน ก็จะแถมหนึ่งตรงส่วนนี้เพื่อให้ดูเพรียวขึ้นนะคะ เส้นหลักที่จะเกี่ยวเนื่องนะคะ มาร์กไว้เลยนะคะ3 6แล้วก็9นะคะ3 6 9ไม่ได้ใบหวยนะคะ1นี่ก็คือในส่วนของ หัว หรือว่าศีรษะนะคะ ส่วนที่3ก็คือเอว ส่วนที่6ก็คือเข่า ส่วนที่9ก็คือข้อเท้า ส่วนที่10ก็คือปลายเท้านะคะ นี่คือ มันจะห่างอย่างละ3ช่อง นะคะหลักการนะคะทีนี้เรามาวาดกันเลยนะคะในส่วนที่1 เราก็จะวาดหัวโดยจะแบ่งเส้นตรงตรงนี้นะคะ แบ่งเส้นตรงมาก่อนปากกาที่ใช้วาดจริงๆเนี่ยเขาจะ โทษนะจะใช้ดินสอบางๆล่างนะคะสอHB นะคะแต่ตรงนี้เพื่อให้ดูคมชัดเพราะว่ากล้องของดิฉันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะก็เลยต้องใช้ปากกาที่เข้มนะคะ ก็เลยใช้เป็นเมจิกเลยนะคะ ตรงนี้พอเราแบ่งครึ่งเสร็จเราก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้ สองด้านให้เท่ากัน แล้วก็ทำหน้ารูปไข่ ส่วนหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามสไตล์เราได้นะคะ แต่ตรงนี้เอาแบบเข้าใจง่ายก่อนนะคะในส่วนของคอนะคะก็จะครึ่ง ค้ำตรงนี้ส่วนนี้ออกมานะคะแล้วก็ต่อมาด้วยไหล่ เราจะใช้สองข้างเท่ากันก็ได้หรือจะอีกข้างหนึ่งเล็กก็ได้ถ้าเราจะเบี่ยงข้างนะคะเสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นนะคะ นำเส้นจากตรงนี้โค้งมา ตัวนี้ก็คือจะเบี่ยงนิดนึงนะคะ ในส่วนตรงนี้เราทำแบบนี้เพื่อหลบนะคะ แขนหลบอยู่ ด้านข้างส่วนของอก ตรงนี้ก็วาดบางๆก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะคะ ให้รู้ว่าตำแหน่งนี้เป็นอกแล้วก็เส้นตรงลงมาข้างล่างที่เส้นที่2ก็คืออกเส้นที่3ก็คือเอวลากเส้นตรงลงมานะคะในส่วนที่4ก็คือช่วงของสะโพกล่าง แล้วก็ลากลงมานะคะ อาจจะใส่ตรงนี้นิดนึงก็ได้ <laughs> ไม่ได้ลามกนะคะทำให้ตัวเองจำได้ แล้วก็เราก็จะใต้อก ส่วนนี้ส่วนพื้นที่ตรงนี้เราจะเอาเยอะหน่อยนะคะ ส่วนของสะโพก จากเส้น3มาที่เส้นที่4แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะคะตรงนี้ด้านนี้เราจะเห็นเยอะหน่อยถ้าเป็นหุ่นรูปแบบตัวนี้นะคะ เราก็เอว สอบเขาเรียกคอดเข้าไปแล้วก็สะโพกนะคะก็ เอาออกมาตรงนี้เยอะหน่อยเพราะตัวนี้เราเบี่ยงหลบนะคะ เสร็จเรียบร้อยขาด้านนี้เราถ้าเราต้องการตั้งตรงนะคะ เราลากเส้นนี้มาถึงเส้นที่6เส้นที่4นะคะ มาถึงเส้นที่6เราได้แบบนี้เสร็จ เราก็ลากมา เส้นที่6มาที่เส้นที่9ลากมานะคะ พอดีเพื่อนบ้านเสียงดัง พี่หน่อยก็เลยต้องดังด้วย มาที่เส้นที่9เสร็จเรียบร้อยตรงส่วนนี้ก็ทำเท้านะคะเท้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเต็ม ในส่วนที่10ก็คือเอาให้มันเหมาะสมนะคะ ส่วนรองเท้าก็ อยู่ที่รูปแบบในการออกแบบเสื้อผ้านั้นนะคะแต่ตรงนี้ขอวาดไว้เป็นส้นสูงก่อนนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ วาดค้างไว้ก่อนนะคะส่วนนี้เราจะปัดเส้นขึ้นข้างบนแบบนี้ เส้นตรงนี้จะต่อหรือไม่ก็ได้นะคะ ก็ต้องดูถ้าเราวาดเพื่อออกแบบเป็นกางเกงเราก็จะวาด ขึ้นมาให้เห็นในส่วนนี้นะคะแต่ถ้าเป็นกระโปรงเนี่ยเราเอาแค่โครงสร้างส่วนนี้ก็ได้แล้วนะคะทีนี้ในส่วนนี้เราปัดเส้นขึ้นส่วนนี้เราก็จะโค้งลงนะคะ โค้งน่องป่องแล้วก็มา แคบตรง ข้อเท้าแล้วก็ทำรองเท้า ในส่วนของพวกรองเท้าน่องอะไรจะมีสาธิตการวาดอยู่ในคลิปอยู่นะคะ ก็ เพื่อนๆหรือน้องๆก็เข้าไปดูได้นะคะ ในส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะนำเส้นจากเส้นที่4ถ้าเราขาตรงนี้เราเบี่ยงออกเยอะ เบี่ยงออกเยอะหน่อย เข่าก็จะเวลาเหมือนเรายกเฉียงออกไปเข่าจะไม่อยู่ที่เส้นที่6จะเลยเส้นที่6มานิดนึงนะคะตรงนี้จะเป็นเข่า แล้วเราก็ลากไป พอในส่วนของขาใน3ส่วนตรงนี้ก็จะไม่มาตรงที่เส้นที่9เพราะเขาโดนเบี่ยงออกก็ต้องขยับออกมาอยู่ระหว่างเกือบกึ่งกลางระหว่าง กลางของช่องที่9นะคะเราก็กะด้วยสายตาว่าด้านนี้ตัวนี้กับตัวนี้ควรจะเท่ากันเอาออกมานิดนึงถ้าเรามองว่าไม่เท่านะคะ ลากเส้น ตรงนี้ก็ปัดขึ้นไปนะคะ ก็ควรใช้ดินสอนะคะเผื่อมีความผิดพลาดอย่างตัวนี้รองเท้ายาวไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้พี่หน่อยก็ลบไม่ได้ นะคะ พอเราล่างเสร็จนะคะก็จะอยู่ในส่วนของแขนว่าเราต้องการแขนไปลักษณะแบบไหนนะคะแต่ถ้าเอาแบบง่ายก่อนก็คือ ซ่อนไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราวาดมือไม่ถนัด ในส่วนนี้นะคะ ปกติข้อศอกก็จะอยู่ใกล้ๆกับช่วงเอวเกินเอวมานิดนึงแต่ถ้ากางออกไปนะคะ ก็จะอยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะคะ ในส่วนของแขนก็จะใหญ่ ตรงนี้จะใหญ่แล้วก็แคบเข้านะคะมาถึงข้อมือ พอได้แบบนี้เสร็จอีกด้านหนึ่งเรา จะเอาให้แขนยื่นออกมาเราก็ทำนะคะ ตรงนี้เราก็นำเส้นมาแต่ไม่ขีดนะคะเราก็จะรู้ตำแหน่งว่าจะอยู่ใกล้ๆช่วงนี้ ส่วนของมือนะคะปกติมือถ้าวางแนบลำตัวนะคะก็จะอยู่ ที่ประมาณเส้นที่ ใกล้ๆกับเส้นกึ่งกลางระหว่างเส้น6เนี่ยนะคะ บางคนก็จะมองว่าทำไมยาวก็ลองเอามือเราแนบลำตัวดูนะคะยาวจริงนะคะ แต่พอวาดแล้วก็จะมองดูยาว ตัวนี้พอตรงนี้เราก็จะทำมือนะคะ มือที่พี่หน่อยวาดก็ บางรูปก็สวยนะคะ <laughs> บางรูปก็ไม่ค่อยสวย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือหุ่นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ในส่วนของทรงผมนะคะ หรือว่าการแบ่งหน้าจะขออธิบายในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อน กลัว แบต หมดนะคะกลัว memory หมดเลื่อนหัวหายเลย ในส่วนของ หัวขอขยายนะคะ ในส่วนนี้ เราจะแบ่ง ส่วนนะคะ คือ คนอื่นเขาจะมีหลักการฉันก็หลักการแต่ออก จะตาม แบบตัวเองนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราจะแบ่ง ก็ไม่เชิงครึ่งก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาพอถึงช่วงนี้ก็จะเป็นจมูก แล้วก็ช่วงของปาก นะคะ ส่วนตรงนี้นี่ไม่ใช่คิ้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือตา พอจะวาดคิ้วก็จะใส่ส่วนคิ้วขึ้นมาข้างบน แล้วก็ตา ถ้าไม่สวยขออภัยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหมึกแล้วเราก็วาดขนาดเล็ก หมึกมันหัวใหญ่นะคะ ส่วนรายละเอียดของการอธิบาย รูปหน้าในการวาดรูปหน้ามีนะคะ ในส่วนนี้จมูก เราก็วาดแล้วก็ อาจจะเลยส่วนออกมานิดนึงหมายถึงส่วนที่โด่งๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ปากกึ่งกลางริมฝีปากแต่ละข้างสองข้างไม่เท่ากัน ส่วนในคิ้วเนี่ยก็วาดแบบนี้แล้วก็แรงเงาด้านล่างนิดนึงนะคะ ก็ค่อยไปดูในคลิปที่สอนวาดหน้านะคะ ทีนี้ในส่วนของผม ก็จะวาดขึ้นมา จากส่วนนี้แล้วก็จะเลยเนื้อ ของศีรษะขึ้นมานะคะ เราก็ดูว่าเราจะทรงผมไหนก็ ค่อยไปดูในคลิปที่วาดรูปหน้าทรงผมนะคะ ตัวนี้จะเน้นหุ่นนะคะ ตรงนี้เราสามารถแบ่งส่วนก็ต้องใช้เป็นดินสอนะคะ เพราะว่าเศษมันก็จะ ได้ลบพวกเส้นที่เราล่างนะคะ แต่ตัวนี้ขอวาดเลยนะคะ อาจจะใส่รายละเอียดได้ไม่เยอะเพราะว่าเส้น หมึกหนามาก สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ